สวัสดีจ้า วันนี้ป้านุชก็มารีวิวสวนกระเด็น หลังบ้านนะคะทุกคนให้เพื่อนๆดูนะคะ ถึงจะน้อยเดียว ก็ทำด้วยใจนะคะ สวนกระเด็นของป้านะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มีอยู่หน่อยหนึ่ง แล้วก็หน้าบ้านอีกหน่อยนะคะทุกคนจ๋า ตรงนี้มีอยู่หน่อย ตรงนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้ว่านอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน เนี่ย <coughs> เขาจะออกมาเป็น สามใบแบบนี้ ใบเดียวแต่มีสามแยกเนาะ เขาสวยงามนะคะ เนี่ย นี่ก็เป็น ต้นองุ่น องุ่น ตัวแรกงามงามไปมาหนอนกินเนาะ หนอนกินหรืออะไร ที่มันไหม้ไปเลยอ่ะ นี่เขาแตกมาใหม่นะคะทุกคน ไหม้หมดเลย กิ่งเกิงไหม้หมดเลย เนี่ย นี่คือองุ่น ต้นที่สองของป้านะ ต้นแรกนู่นกำลังมีลูกอยู่ อยู่หน้าบ้านนะคะทุกคน อันนี้ต้นที่สอง นี่จะพามาดู อันนี้ต้นว่านอะไร ป้าก็ไม่รู้จักชื่อเขานะคะทุกคนจ้า แต่ป้าก็ปลูกไว้เนาะ ชอบอะ <coughs> เนี่ย สวยงาม <coughs> โอ้ย ขออภัยนะคะ ปัดลงคอ <laughs> นี่ นี่ก็ดอกไม้อะไรเนี่ย ป้าปลูกทุกอย่างเลย ปลูกทุกอย่างเลย เล็กๆ ต้นเล็กๆอยู่ ปลูกทุกอย่างเลยนะคะทุกคนเนี่ย ต้นเล็กๆ เห็นไหมคะ <coughs> โอ้ย ขออภัยค่ะ ติดคอ <laughs> นี่ นี่ สวยงามไหม แยกเขาออกมานะคะทุกคน อันนี้เป็นกระถางใหญ่เนาะ ป้านุชก็เลยแยกเขาออกมา แยกออกมาแบบนี้ เนี่ย แยกมาทุกอย่างเลยนะคะทุกคน แยกมาน้อยๆเอา จะพามาดู เขาบอกเพชรเจ็ดสีนะคะป้านุชฉ่ำไว้เนาะ อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะป้านุชตัดกิ่งเข้ามาเปรียบไว้ เขาก็เป็นแล้วนะคะทุกคนเนี่ย เป็นแล้ว สวยงาม กำลังน้อยๆอยู่เลยแต่ป้าก็ ยังไม่เอา ลงดินนะคะ เขาจะให้เขาแตก ให้เป็นพุ่มๆก่อนเนาะบางทีก็ไม่แน่ใจว่าจะเอาลงดินไหม มันสวยดีแบบนี้ นี่ พามาดู ต้นกระท่อมนะคะต้นกระท่อม <laughs> ป้านุชสั่งมาจาก Facebook นะคะทุกคนเพื่อนๆเขาขายอยู่เนาะ ป้านุชเอามา20ต้นป้านุชก็ลองดูว่า เขาบอกว่ามันเป็นยาใช่ไหมก้านแดงอ่ะป้านุชก็เลยเอามา20ต้นมาลองดู เนี่ยเขางามนะคะทุกคนไม่ตายนะ ตอนเอามาคิดว่าตายไงแดงแต่เลย คือต้นกระท่อมเนาะ <coughs> อันนี้ก็เป็นนางรักนะคะ ใบนางรัก ป้าออกมาตากแดดนะ นี่ใบนางรักอันนี้ใบโหระพาเขาบอกว่ามันชอบแดดเนาะ บอกชอบแดด ป้านุชก็เลยเอามาตากแดด เดี๋ยวก็เอาเข้าร่มให้เขาได้แดดสักหน่อย นี่ใบนางรักอันนี้ก็ใบโหระพา เพราะเขาก็ขึ้นงามเลยนะขึ้นทุกต้นเลยแน่นเปรี้ยเลย นี่ <coughs> นี่ก็เป็นกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าตั้งแต่ป้านุช ปลูกบ้านเนาะ ปลูกบ้านแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปลูกบ้านขึ้นบ้านใหม่อ่ะ ทำบุญบ้านอ่ะขึ้นบ้านใหม่ แล้วเขาก็จะมีกล้วยด้วยนะ เนี่ย ตอน หรือว่าตอนที่ คิดว่านะตอนที่ ลงเสาเอกเสาโทเนาะจะมีกล้วยนะคะ เนี่ย ป้านุชก็ได้กล้วยต้นนี้มาไว้งามมากเลยนะคะทุกคนเนี่ยงาม ไม่ตายนะ เนี่ยลูกก็สวยงามด้วย ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้าต่อไปนะคะทุกคนจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะกดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย